ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชยานินได้ผ่านการคัดสรร OTOP ในระดับ ห้า ดาว ล่าสุดนั้นได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้า จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดแผนธุรกิจ OTOP ดีเด่นระดับประเทศที่ผ่านมาค่ะ นางพรพิมลสโรดม ประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์ OTOP ชยานิน จังหวัดเพชรบูรณ์เล่าว่า กลุ่มสมุนไพรชยานินตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีสมาชิก ยี่สิบห้า คน ร่วมกันนำสมุนไพรที่มีในท้องถิ่น ผลิตเป็นเครื่องสำอางและสมุนไพรสปาเพื่อสุขภาพผิว จนผ่านการคัดสรร OTOP ระดับ ห้า ดาว มีผลิตภัณฑ์กว่า ยี่สิบ ชนิด อาทิครีมบำรุงหน้ากวาวเครือขาว โคลนพอกหน้าจากว่านหางจระเข้ เจลขัดหน้ามะขามขมิ้น โทนเนอร์ชาเขียว ครีมแก้ฝ้าน้ำนมข้าว ล่าสุดค่ะได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงหน้า สกัดจากว่านหางจระเข้ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดแผนธุรกิจ OTOP ดีเด่นระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจุดเด่นนั้นคือไม่มีสารเคมี ส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์จะใช้สมุนไพรในท้องถิ่นร้อยละ เก้าสิบห้า และรับซื้อจากเกษตรกรในชุมชน ทั้งมะขามหวาน ขมิ้น ไพร ตะไคร้ และมะกรูดค่ะ ประกอบกับสมาชิกนั้นเป็นผู้สูงอายุและคนในชุมชน จะมีการผลิตตามการสั่งซื้อจากลูกค้าที่สั่งทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก หรือทางไลน์ ซึ่งสมาชิกกลุ่มที่มาผลิตจะได้ค่าจ้างวันละ สามร้อย บาท ส่วนสมาชิกที่ลงหุ้นจะได้ปันผลจากกำไรเฉลี่ยคืนทุกปีด้วยค่ะ
ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการตลาดเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นตลาดของท้องถิ่นนะคะซึ่งจะต้องเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะลงตลาดล่างของเราได้ให้กับชุมชนได้แล้วตลาดกลางก็คือ ในการไปจำหน่าย ร่วมกับทาง OTOP ภูมิภาค OTOP City นะคะที่กรมการพัฒนาชุมชนจัดนะคะอีกทั้ง ส่วนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ส่งเสริมตอนนี้อย่างสถาบันต่างๆนะคะ ก็ส่งเสริมให้กับทางกลุ่มเขาอะนะคะร่วมกับงานวิจัยต่างๆเพื่อที่จะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นตัวที่จะส่งออกต่างประเทศได้ด้วย
ชยานินก็จะอยู่ที่อำเภอเขาค้อเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของอำเภอเขาค้อแล้วก็ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นระดับเขตแล้วก็ระดับประเทศในหลายๆในหลายๆตัวนะคะผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่ได้รางวัลมาก็จะเป็นเซรั่มมะขามหวานซึ่งตัวนี้จะผสมคอลลาเจนแล้วก็สารสกัดมะขามหวานทำไมเราได้ รางวัล ติดมือมาในหลายๆรายการเพราะว่าเรามีการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐในหลายๆหน่วยงานที่สำคัญคือ พัฒนาชุมชนนะคะดูแลเราดีมากๆนะคะทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะคะเรากลุ่มจึงมีจึงได้ความสำเร็จในการประกวดแทบทุกครั้งจะได้รางวัลติดมือมาทุกครั้งค่ะ
สำหรับทางด้านของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการเพื่อเพิ่มยอดขายนั้นค่ะได้มีหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาดูแลและให้การสนับสนุนด้านองค์ความรู้การพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะพัฒนาชุมชนอำเภอเขาค้อที่ได้สนับสนุนทุนวิจัยกรมการพัฒนาชุมชนแนะนำการสร้างแบรนด์การตลาดและการวางแผนธุรกิจเพื่อให้กลุ่มสมุนไพรชญานินมีความเข้มแข็งและเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นค่ะ